เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยเอกบุญยฤทธิ์ ฉายสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ สอง สุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมเพื่อปรึกษาหารือ วางแผนแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ที่สร้างที่อยู่อาศัยบริเวณคูเมืองใต้ โดยการจัดสร้างที่อยู่อาศัยให้ใหม่ ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นางจารุวรรณ พูลสวัสดิ์ รองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และนางปิยพร นวงมณี รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานพัฒนาและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดสุพรรณบุรี ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี